ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมาให้ครับผมเนาะเอามื้อนี้มาตามแนวทางแม่ยามเนาะได้ยินข่าวว่า
ไหนเรา
อ่าได้เลขมาพี่น้องเนาะได้เลขมา
ไปมาช่วย
เป็นจังไดเนาะเราติดตามไปพร้อมๆกันยินข่าวว่าเด็ดสุดๆพี่น้องเนาะมีที่มาเลขลับมีที่มา
เลขมีที่มา
อ่าเข้ามามันเรื่องทึ่งเทือดพี่น้อง
อ่าเห็นว่า
เสียบหน้าเสียบ
จนก็แห้ง
มา
อืม
คือตลอด
ถึงตลอด
โอ้เอาพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาก็ได้มาหาอยู่แม่บ่อยู่
เออ
อ่า
ไป
เนาะว่าฉันก็ได้โชคได้มันเด้งวดว่าหันก็ได้
เออ
ลูกเข้าไปเที่ยวไปหากินเขาว่าแต่ผู้
โอ
โอ้ไปเปลี่ยนบรรยากาศ
้ อืม
เลาะริมแม่น้ำโขง
ป้าโธ่
โอ้ ถือคักไรพักไป
ไปเลาะ
อ่า
หากินเขาเลาะนี่น้องฟง
เลาะไปทั่วที่ไป
อ่า
อืม
มาอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าแม่บ่อยู่คันแม่นอยู่ก็สิได้โชคฝาก เอฟซี
เออ
แท้
เราไม่รู้
แมน
อืม
ว่า
เอาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับแม่ครับผม
อ่าสวัสดีครับผมคุณแม่ย่ามครับผม
ครับผม
โอ้
คนดัง
มาหาบ่พ่อแม่
เออ
บ่พอ
เป็นจังไดที่ว่าคักจนได้จ้างหมอลำจน
เออ
ดาวรุ่งดารามาเต็มวัดพืบเถอะ
หมอลำแล้ว
เออ
มันเป็นจังได
เออมันดังมากครับกว่านี้แม่เอาให้ฟังแน่
ดังอยู่ตัว
งวดที่แล้วนี่เพิ่นได้หลายปานใด
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่แต่ซุ่มนั่นน่ะข้อยบ่ได้สอนบ่ได้นั่นดอกว่าบ่ได้
อื ม
โอ
สอนเพิ่น้
เพิ่นได้เบิดวัดเลยหมดบ้านเลย
จนได้จ้างหมอลำมางั้น
เพิ่นได้อยู่แต่
โอ
อืม
ข้อย้บ่ได้ถามว่าได้เท่าใดข้อยบ่สอน
เออ
อืมก็คือได้
อืม
จนมีหมอลงหมอลำเอ้าที่ว่าตลกดารา
เออ
มา
เออพวกอันใหญ่หนาหยังแล้ว
โอ้
ทำมันน่ะ
จนได้มันคนซื้อเสียงดังๆจนได้มา
อืมพวก
ป้
โอ
ตลก
าโถ
้ ตลกของเงิน
หมอลำ
เออ
หมอลำเลี้ยงนี่ล่ะ
ทั้งหมอลำทั้งตลก
โอ้
มาวัดนั่นป้าดพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าถือกัน
นะเขาเจ้าเขียนเลขให้ว่า
ฮะ
อืม
เลข
อันแม่ก็ไปฟังกับเพิ่น
ไป
อืม
ไปน้ำลานร้านไป
โอ้ย้อนหมอลำดังมาเนี่ยเพิ่นถือคักหลายทีแม่ก็ได้จ้างหมอลำดังมา
จักแล้ว
ซาฮอดพี่เลย
เออซาตึงตึงฮอดอืม
เขาเจ้าถือตัวได้แม่มาหันแม่
แม่ย่ามไปเลย
คือกันแปดห้า
โอ้แปดห้าเลขล่าง
เขาจะ
เม็ดเดียวที่แม่เพิ่นถือมา
อืม
อืมตัวเดียวเลย
เป็นเลข
เขาให้ตัวเดียวบ่งวดหัน
ยายนั่นว่าเพิ่นได้แปดห้าว่าซั่น
โอ้
เขาเจ้าส่งเอาบ่แม่
เขาจะส่งหึจังนั้นล่ะข้อยบ่สอนนำไรดอกข้อยเขาจะเว้าให้ฟังข้อยก็
เออ
เออ
ฟังไปข้อยบ่สอนเพิ่นหลาย
โอ้แม่ก็
ซาฮอดหูแม่ก็ได้ไปแม่นบ่
ไปแล้วไปเฮ็ดบุญนะทุกข้อยเที่ยวไป
โอ
เรียนอยู่
อ่า
้
ไปเฮ็ดต้นเงิน
ไปทุกปี
เฮ็ดต้นเงินวังสงกรานต์ก็ไปไปก่อน
โอ
โอ
บัด้นี้ไป้มื้อรุ่นมารุ่นสงกรานต์ก็ไป
เออ
อ่าหลังสงกรานต์นี่
เออต้นเงินเฮ็ดไปได้หมื่นกว่าบาทจักว่า
โอ้
ไป
ต้นใหญ่เติบตัวนี่
ถวายเพิ่นเออ
อืม
หมื่นสี่บ่ ไปนำกัน
อืม
โอ้แสดงว่า
ไปนำกันหกเจ็ดคนนี่ล่ะ
ป้าโธ่นี่เป็นหมื่นผม
บาดนี้ก็ได้บาดนี้ ต้นเงินแล้วแล้วเพิ่นก็แล้วมาจ้างหมอลำมือรุ่นมาเสีย
อ่าอ่าหมุนรุ่นมาจากบอลมาฉลอง
อืม
เออ
อืม
โอ้แสดงว่าอยู่ในป่านั่นคือบึมบึมเลย ทั้งหมอลำทั้งตลกอีหยังมาพึบเลย
โอ้
คนเป็นหลายอย่างเงี้ย
โอ้คนมาตั้งหลายวะติ
เออเพราะว่าบวชชีพราหมณ์ข่อยบ่ไปมือมือขึ้นบวชชีพราหมณ์
อืม โอ
โอ้้เป็นบุญอะไรเกือบอยู่
อืม อืมแม่ก็บ่ได้เลยบ่ได้ไปไปฟังหมอลำอย่างเดียว
เออ
เออไปเอาแต่ตัวดีว่าเถอะเว้ย
ไปน้ำหลานหลานไปเขาเลยไป
เออ
เป็นจังไดแมงวันนี่เพิ่นว่าจังไดบ่
เพิ่นก็เขียนให้นี่แหล้วเพิ่นเขียนให้แล้ว
เขียนให้กับมือเลย
ผู้นั้นละผู้
ผู้ใด
ผู้ส่ง
ผู้ส่งติ
โอ้แม่ส่ง
อืม
ผู้แปดหางวดที่ผ่านมาน่ะ
เพิ่น นี่ว่าเพิ่นบอกแล้วนะ
โอ้
โอ้เขียนให้กับมือเลยงวดนี้ ปาโธต้น
ผู้เพิ่นให้แปดหารบ่แม่เขียนให้ โอ้
แม่เห็นเพิ่นส่งบ่เทียบบ่
อืมเขาก็เขาก็ไปไปพ่อจักเที่ย
อ่า พี่เพียงก็รู้ว่าผู้นี้เป็นคนส่งเอาเลขขอเลข
เออต้องเขาเที่ยวไปนะ
อ่าเขาเจ้าจะรู้จัก
เขาเที่ยวไปดูเขาหูจักดูสมัยเขาจักกันดีอยู่แต่ว่าคอย
อืม
เขาก็เห็นเพิ่น คอยเขาก็ไปเห็น
โอ้
อืม
นะนี่
ลายหางบ่แม่
ของป้อง
สองปอง
ว้าย เพิ่นเขียนให้กับมือเลย
อืม
เพิ่นเขียนไว้ให้หลายตักสิแม่นว่าแม่น
เลข
เออ
เลข
มีเท่านั้นเจ้าของก็บ่ฝัน
แม่มาเสียงไป
โอ้ยมาเสียงกันยังว่ามันนอนก็บ่ฝันบ่นะ
มันฮ้อนมันเอาเจ้
โอ้
ไฟก็ดับ
ไฟกระดับ
อ่า
ขึ้นนอนไฟ
ป้าห้องอยู่หนองคายให้หุ่นดับปึ๊บแล้ว
โอ้เป็นบ้านเท่นที
ดับไปแล้ว
ได้ได้ยินเสียงฟ้าห้องว่าได้ทั้งนี้ดับไปหาแล้ว
ดับไปแล้ว
โอ
โอ้
้
ยได้บ่ได้ เสียเวลานอนเสียเวลาเสียงสุกตัวนี้
หมูเขาไว้กับว่ามื้อนั้นบ่ได้กินของเขา
โอ้
ไฟบ่มา
ไปบ่มา บ่กินฮอดเขา
เขาเขาบ่สุกเลย
มื้อนั้นเขาสุกมื้อนึง
โอ้ย ว่ามันตื่นฮอดเสียงรถดิสายไฟแถวนี้
โอ้ยไปหาอีหลีที่มันไปทางกินเขา
เออ เออ
ขี้ไหลว่ะสายไฟ
เพิ่นเขียนให้ตัวได้ไหม ใส
บอกให้ฟัง
่
เขียนเอาไหม
ได้ไหมตัวไหนบ่เห็นบ่เห็นไหม
แปดยังแปดแปดหกกับแปดแปดเก้า
เอ้า
โอ้ตัวเดียวตัวนี้
เอาเท่านี้แหละ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเอาหัวขึ้นหัวลงซื่อ
เออเท่านี้แหละ
แปดแปดหกกับแปดแปดเก้าอืมว่าเอาหัวขึ้นหัวลงครับ เอฟ ซี ครับสองตัวก็มีแปดหกแปดเก้าหัวละ อืม
เท่านี้แหละ
อืม
มีเท่านี้
ที่ได้มาน่ะ
เพิ่นเขียนให้เท่านี้
อืม
เพิ่นว่าจังไดบ่แม่
เพิ่นก็ว่าสิลองมึงเด้อจังนะว่ามึงหั่นข้อยก็ถืออยู่ว่าซั่น
อ่า
โอ้ว่าหันกระถืออยู่
อืมเพิ่นถืออยู่เพิ่นก็ได้
อืม
โอ้มันเป็นได้แค่แปดแปดแปดหกแปดเก้า
อืมตัว
สามคู่สามปองนึงนี่แม่เนาะ
อืมนี่อย่างน้อยปอง
อืม อืม
โอ้
ไปซื้อไว้ลอตเตอรี่ไว้ใบ
โอ
อ่า
้
ซื้อตัวใดแม่
สิบแปดเก้า
โอ้แปด
ตึกนั้นเรายังเก้าแปดกลับกัน
โอ้กลับกันเลยตากับยาย
พูดแล้วปะ
กลับไปให้ <laughs> เออ
อันเมียนเถอะดอกห้ามไม่สุข
โอ้
โอ้แปดแปดหกแปดแปดเก้า
อืมตอนนี้
โอ้ หน่อยๆพี่น้องแข็งๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสามตัวเลย
เออ
นะ คืออยู่ในหันมีทั้งแปดหกแปดเก้า แล้วก็แปดแปดขั้นมันจับได้
เออถ้ามันกลับได้ก็ได้
อ่า
เออมันก็นี่ล่ะ
เออแปดหกแปดเก้าคนละแปดแปดเท่านั้นนะสามหาง
อ่า
ตอนนี้ก็
อืม ถ้ามีเลขตัวนี้ปุ๊บแล้วสิมี
ฮะนี่ไง
มันสิมีแปดหกเข้ามาโหลดแต่มีแปดเก้า
แม่นมา
แสดงว่า
มากัน
เออ
ไปสร้างบอกว่าอวยหัวอวยหางสร้างสร้าง
เออ โอ้สร้างบักหกนี่แล้ววะเจ้
เพิ่นเน้นตัวไหนบ่แม่ระหว่างหกกับเก้าเพิ่นเน้นบ่
บ่
โอ้เอาซ้ำกันเลย
ว่าตอนนี้อืม
เพราะว่าต้องมีตัวหนึ่งที่ว่าเพิ่นได้มา
เพราะว่ามันเออหันละเพราะว่ามัน ขั้นมาเป็นเก้าก็เป็นหก
โอ้ตัวเพิ่นได้มานี่คือที่แปดหกนี่แหละเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยมากลับหัวเป็นแปดเก้าให้
อ่าเพราะเขียนก่อนเนาะ
อืมเก็บก่อนดิ
แปดแปดหกนี่เขียนก่อน
เออ
แสดงว่าต้องเน้นไปจังซั่น
เออตัวเน้นๆคือที่แปดหกนี่แหละ
โอ้
ตัวกันไว้คือที่แปดแปดเก้ามึงส่งคน
อยู่ที่แต่ว่าจัก
เนาะ เพราะว่าต้องตัวเด็ดต้องเขียนก่อน
อืม
การที่จะว่างตัวเลข
แมน
ผู้เพิ่นแม่ส่งก็ได้
คือรอบมันก็ทำงานไปซื้อ
คือรอบเมืองวัติแม่
คือใบลอตเตอรี่ละ
โอ้แม่ไปยุ้มแล้วลอตเตอรี่
อืม
เออ
โอ้ เอาพี่น้องเนาะเลขมีที่มาแม่ยามเพิ่นไปทำบุญมาเพิ่นก็ได้ได้มาฝากมาตอน
อืม
เนาะงวดว่าหันแปดหาเขาเจ้าได้
เอาแม่ เพิ่นว่าเพิ่นถือเออเรียนงวดพอดีว่าซั่น
กันตน โอ้เรียงงวดเลย
อืม ว่าฟังว่าเขาก็บ่ได้ไป
เออเออ
ไป โดนๆไปที่นั่นนะ
อ
เออื
ม
โอ้แม่ก็โดนๆไปที่นึงคือกัน
อืม
แต่ว่าก็ได้มากกับตึมเลย
ได้มาก
โอ
อันไป้ว่าหาผัดปะ ไปวันที่อะไรแล้ววะ มันไปเห็นกันก็เขาจะ
โอ
ไป้เมื่อไปทอดต้นบ่เห็น
อืม
เอาเลขลับมีที่มาพี่น้องเนาะ
อืมเลขมีที่มา
อ่าเพราะว่า อ่าวงในเขาเจ้าได้กันมันเรื่องทึ่งเทือก อ่า คุณแม่เป็นไปทำบุญเขาเจ้าได้เขียนใส่กระดาษยัดใส่มือให้
อืม
อ่า เนาะ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เท่านี้ตัว
แปดแปดหก
แปดแปดหกแปดแปดเก้า
อ่า แปดแปดเก้า
อืมสองตัวก็แปดหกแปดเก้า
อ่า
มีทอนั่น
นั่นแหละ
อืม
อืม
ว่าฟันดอกเดียวมันอ่อนมัน
อืม
อ่อนบ่ดี
เอาพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องไปตัดเอาแปดหก
ครับ
แปดเก้าแปดแปด
มีสามปอง
อ่ามีสามปองอ่า
เกือบลืมเขียนแปดแปดตัวนี้
เอาเอา
ออกมาแปดแปดกับสิ่งไงขี่เคียงอีกซะ
เออ เพราะว่าเขาเจ้าให้มาจังซี่แต่ว่าต้องมีเอานั่นยุ่นละ
มีที่มา
อ่ามีที่มาโอ้หมอลำคณะอีหยังตลกก็มาเลยติ
เอ๊ะตลกพวกซุ่ม
โอ
หัวคือเก่าหั่นล่ะ
้ อ่าอ่าอ่าเขาเจ้า
เออ
เรียน
เดินสายเนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
ไงน่ะงานน้ำกันแต่หัวคือเก่าเว้าคือ
โอ
โอ
เก่าหั่นล่ะ
้
้
ว่าย่ำไรหัวย่ำนั่น
เออเออ
เมื่อได้เห็นย่างขึ้นไปกับหัวแล้ว
เออเห็นทางย่างก็พอตลกเนาะ
เออ อืม
เพราะเขาเจ้ามีทักษะมีอันนั่น
แมน
อืม
เห็นข้าเจ้าหัวเองหัวคนข้าเจ้าครับ
<laughs> โอ้เอาเพื่อได้โชคได้หมานได้เพื่อนเด้อ
ครับผม
อืมลองมึง
อ่า
อ่าลองเมืองนาแมนเนาะเอา
ลองมึงสิเฮ็ด
เออ
อืม
บุญอยู่
อ่า
อันนี้ก็สิเฮ็ดอันนั้น
อ่า
เออ
ถ้าอาทิประตูโค้งมาอื่น
โอ้ครับผมอืม
อ่า
จะเฮ็ดบุญอีก
อืม
อืม
เอา
ให้มัน
อืม
โศกมันหมานใส่
แคป ครับแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซีครับผมมีสามหางแค่นั้นแปดหกแปดเก้าแปดแปดครับ
อืม อ่า
อ่าสามตัวก็มีแปดแปดหกแปดแปดเก้า
อืม อ่า
หัวขึ้นหัวลงนะครับเด้อ
อันนี้
เอฟ ซี ครับผม
อื
เขียนให้ซ้ำนี่พอเขียนลายทันว่า
ม อ่า
นี่เขียนลายถอเลขมันออกบนกำลังขนาดนั้นว่าสัน
อืม
ตัว
เอาเพื่อได้โชคได้บานน้ำกันพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่าคุณแม่เพิ่นเอา
ไปโชคอีก
มาฝากเนาะเลข
ถือกับตัวละแม่เนาะ
อย่ามันบ่ไปเมื่อนั้นก็สิบ่ได้ดอกวะ
เออ โอ
อื้มโอ้คันบ่ไปก็บ่พอบ่ได้พร้อม
บ่แล้วบ่มีเลขพร้อมแล้วก็
โอ้ <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยอ่าฝากตอน เอฟ ซี ครับผมเลขลับมีที่มาแม่ยามนำมา
บ้านฝันเดียวเว้ย
เสนอ
อืมครับ
อ่าเฮงๆปังๆทุกท่านครับผม
ครับผม
อ่า
โศก